โอ้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ใช่ <laughs> พี่ร้องโอย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมีตัวใกล้มีตัวใกล้ อ้าวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนวะเนี่ย
อืม
มาจากไหนเนี่ย
โอ้ท้องฟ้าแบบสีสวยมากเลยอะ โอ้แต่แสงก็แสบตาเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่มันปวดตา
แสงส้มๆเนี่ย
เฮ้ย คน
เออ อี
ไปไหนดีพี่
ไป
ฮี
รถเราไม่มีเหรอพี่
เฮ้ย เออว่ะรถไม่มีสักคันเลย
เฮ้ยเราลองเปลี่ยนจากแบบขับรถแล้ววิ่งเอาดีไหม <laughs> เพราะว่าเราขับรถแล้วเราโดนยิงตาย
โอ้โหเกิน
คารถ
โดนเขาขี่รถมาเหยียบตาย
มี buggy อ่ะพี่ buggy อีกแล้วนะไม่เอาละ
Marked a vehicle.
เฮ้ยเอา buggy คู่เลยไหมล่ะ ขี่ไปพร้อมๆกันเลย
เฮ้ยเออใช่เรายังไม่เอา buggy คู่เลยเนาะ <laughs>
airdrop พี่
เมื่อกี้ไงผมออกไปไม่ทันออกตามไปไม่ทันแม่งมาก่อน
ไม่ถ้าเราได้รถสีเราจะสู้เขาได้เจ้าพวกนั้นนะ
ใช่
เราเล่นแบบบ้านๆเลยดีกว่า
เรา เราอยู่นี่ก่อนก็ได้มั้งพี่
ได้ได้ได้
พี่ผมได้ M100 คืน
เดี๋ยวผมไปดูลาด
ได้ M100 คืนแล้วพี่
เรา
เดี๋ยวพี่ไปเอา พี่ไปหลอย
เฮ้ยผมได้ double M100เลยอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
double
อย่าทำ ไหนๆก็ตายบ่อยแล้วเรา เล่นแบบ safe safe ไปเลยดีกว่าเนาะ
I got supplies.
ใช่ ผมจะได้ขึ้นเอทเลยพวกนี้ เฮ้ยมี buggy คันหนึ่งพี่ไหม
I got supplies.
ไหนอะ
เราทำไงดี นู่นนู่น
Marked a vehicle.
ขี่สามคันเลยไหมล่ะ
หาอีกคันหนึ่งไหมสี่คันไม่ต้องยิงกันเลยทีนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว ขี่อย่างเดียว
ไม่ต้องมีคนยิงเลยใช่ขี่อย่างเดียวไม่ต้องมีคนยิง
เออแบบขี่ไล่เหยียบมันเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
ให้มันงงไปเลยอะ
ไอ้เจ้าของ skin ไอชื่อหุ่นยนต์เนี่ย
ไม่ ไม่แต่พี่ดูเขาแข่งกันเขาขี่รถแยกกันเลยนะสี่คน ถ้ามีรถจริงๆอะ
ใช่ไปไปเฮ้ยรถมาพี่
อ้าว เชียร์ละ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ตรงไหนอะ
Marked a location.
สวยคอมสวย
ได้หนึ่งตัวสกอตติช เฮ้ยกระสุนผมหมดเลย
อ่ะพี่มี
มันจอดไหม
จอดครับมันยิงรถมันระเบิดละ
อ่าโอเค
นู่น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 รถที่พี่เขาบอกว่ารถอยู่ตรงนั้นพี่
Watch out!
รถอยู่บ้าน
ใช่ใช่ใช่
จะมาเองหรือเปล่า
ไอตัวนั้นเต็มตีนะระวังนะฝั่งขวาเนี่ย เรื่องปวด เออ รถ
เฮ้ย
ปวดหีชื่อปวดหี ชื่ออันนี้มากเลยวะ เดี๋ยวส่องแล้วตรงนั้น
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะรถมาแล้ว
เรียกมันมาเหรอพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกับแก้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เฮ้ยตัวคอมาตัวคอมา
ผมปั๊มยากกันนะพี่
ได้ครับได้
ตัวไกลแม่งเคาะ
มีตัวชิดหน้านุกับพี่นะ
ใช่ใช่พี่
โอเคครับ
มันจะข้ามฝั่งพี่
ใช่ใช่ ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว
ข้ามแล้วพี่ ข้ามมาหนึ่งตัว
ขอคนซ้อนหนึ่งคน
เฮ้ย
มาแล้วพี่มาอีกหนึ่งนะมันมาซ้อนอีกหนึ่ง พี่มาฝั่งนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ พี่เบอร์สี่
น็อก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 สองแล้ว
ไปครับไปครับ โอ้เอ้ยข้างหลังยิงพี่หมดหมดหมดพี่หมด
รถมารถมารถมา รถมาใหม่รถมาใหม่
ไม่มาสู้กูกันไหม
ข้างหลังยิงข้างหลังยิง
สู้ได้เนี่ยสมอง กูจะแตก
โอเคโอเค ผมมาชุบแล้วผมมาชุบ
โอ้โห
รถตรงไหนนะพี่
เนี่ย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 บ้านนี้บ้านนี้
อยากได้ M4 จังเลยสเปรย์ไม่แม่นเลย
เจ็บมากเจ็บมาก อยากยิงรถมันอ่ะ มันไส้ยิงเลย
ตรงไหนมี M4 ไหมพี่
เอ็ม
น็อกหนึ่งพี่
สวยสวย
เจ็บไปหนึ่ง มันฟุกพี่ เล่นเขาโน้นดีกว่า
บักกี้พี่
เราไปเลยเหรอพี่วะ
เฮ้ยมี buggy มี buggy มี
ไปนู่นเลย
buggy buggy อ้อมไกลมาก
ข้างนอกเหรอ
ใช่ใช่ข้างนอกวงเลย มันเห็นเราแล้วนะเนี่ยเพราะว่าหญ้าบักไง
นั่นไงมันเหมือนมันจะ มันดูมัน
โอ้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ใช่ <laughs> พี่เราโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมีตัวใกล้มีตัวใกล้ อ้าวเฮียอะไรวะเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนวะเนี่ย
เออ
มาจากไหนเนี่ย อยู่ดีก็ลุกขึ้นมายิง
สะดุ้งเลยทางนี้
เพราะว่ามันนอนอยู่ข้างล่างนะเนี่ยผมว่าเพราะมันโดนพวกนั้นยิงโดนพวกนั้นยิงไล่ขึ้นมา
ใช่ใช่ เฮียเอ้ยกูสะดุ้งเลยนึกว่าผีหลอก
<laughs> พี่ไม่ได้อัดคลิปมาเมื่อกี้
อัดคลิปอัดคลิป
โอ้ยช็อตเด็ดเลย
นี่
เฮ้ยมีคนพี่มีคน
เฮ้ยมีคนจองว่ะ เชียร์ละเชียร์ละ
พี่ผายลงรถลงรถลงรถ
โดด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 
สองตัวพี่
โดดโดดโดด
อุ้ย น็อกหนึ่งแล้ว ตัววะ
น็อกน็อก เชียร์เอ้ย
นู่นนู่น
ระวังนะระวังนะเดี๋ยวพี่ปาไฟเข้าบ้านนั้นแน่
ปาระเบิดไปแล้วพี่ตาย
อือหือ
คมอยู่นะคมอยู่นะ
ได้เรื่องอยู่
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนมันโดนมันโดน
ลาได้ลาได้
พี่ไปชุบโน้ได้ใช่ไหม
ได้ได้พี่
พี่มาชุบพี่มาชุบเดี๋ยวผมล็อกไอ้ตัวนี้ให้
ได้ครับได้ได้ ขอ smoke หน่อยขอ smoke หน่อยเออเนิน smoke ด่วนเลยด่วนเลยมีตัวตี้หนึ่งเข้าข้างหน้าเรา
มันอยู่ใส่ไหนไหม
ตายเลยใช่ไหมตายเลยใช่ไหม โอเค
ไม่ตายนะ
อ้าว
ยังเหลืออีกตัวนึง
บ้านนี้ใช่ไหม
อันนี้ผมซ้ำใช่
Marked a location.
ทำไมมันนิ่งจังเลยอะ
ผมปาระเบิดเข้าไปละ บึ้ม น่าจะเจ็บอยู่นะ มาพี่มา ปั๊มยาสวย
เฮ้ยตายเลยตายเลย
ตายเลย
เหลืออีกตี้หนึ่งเหลืออีกตี้หนึ่ง
ใช่ใช่ตีข้างหลังนู้นแหละ
ยิงมาจากไหนวะเฮ้ยเราอยู่นอกวงทุกคน
ชิบหายแล้ว
ต้องรีบต้องรีบเข้าแล้วต้องรีบเข้าแล้ว หนูอ้อมซ้ายพอได้ไหม
ได้ได้พี่พร้อมได้อยู่ มีรถไปแล้ว
Marked a location.
โอเคโอเค
พวกนั้นแหละ
ใช่ใช่เขาดันไปนู่น
นู่นนู่นนู่นกำลังขึ้นมาทางนี้พี่ เดี๋ยวขวาออกขวามา
โอเคโอเค เฮ้ยมันจอดมันจอด
Watch out!
ระวังนะระวังนะคมอยู่นะ มันออกมาซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
รอดีกว่าพี่ เฮ้ยเฮ้ยถ้าเดี๋ยวผมอ้อมไปข้างหลังแล้ว เดี๋ยวผมกลับหลังแล้วอ้อมซ้ายดีกว่า
ได้ครับได้ได้ได้
เนินซ้าย แต่กลัวมันจะมีคนอยู่เนินซ้ายนะ
สวยคอม
น็อกไปหนึ่งพี่
พี่ดันแล้วนะพี่ดันแล้วนะ ตายครับ
อืม
วู้
โอ้ยผมเอามินิสเปรย์ใส่มันเนี่ย
กินไก่กินไก่
ใจ
โอ้สุดๆวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นอาบอบนวด เยอะใส่เสื้ออาบอบนวดได้กินไก่เลย <laughs>